เย้ ได้มาที่ทำงานแม่แล้ว ทีก้าตื่นเต้นจังเลยพี่นิชา Yes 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 น้องรู้ไหม พี่น่ะชอบกินร้านอาหารข้างบนมากเลยล่ะ ใช่แล้วพี่ มันอร่อยมากๆเลยล่ะ
เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ลาลาลา พี่นิชาทีก้าอยากเล่นอันเนี้ยโอ้ยโตแล้วเราไม่ต้องเล่นแล้วขึ้นไปข้างบนเถอะ อ๋อก็ได้ ขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปที่ทำงานแม่ ไปกันต่อ เย้ ถึงแล้ว ว้าวว้าวว้าวไม่ได้มานาน ไม่ได้มานานแต่ก็เหมือนเดิมอยู่ดีน่ะดูสิแต่ละอย่างก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนขึ้นเลย พี่นิชา เสียงอะไรนะเสียงมาจากทางโน้น ไหนพาพี่ไปดูหน่อยสิเสียงดังมากเลยไปดูกันเถอะ
เอ๋ ช่วงนี้บริษัทของพวกเรากำลังขาดแคลนน้ำทำไมพวกเธอทำกันแบบนี้ เดี๋ยวผมจะใช้โปรเจคเตอร์ให้พวกคุณดูว่ามันขาดแคลนกันมากแค่ไหน
ต้องเข้าไปเลยนะ
HDMI 2 ครับ
HDMI 1ต่างหากเล่า
โอ้ยไม่ต้องทำกันพอดีประชุมประเชิมเนี่ย
พี่นิชาเหมือนเขาจะบอกว่าพวกเขาขาดแคลนน้ำนะพี่ น้ำเหรอ น้ำในนี้ก็มีอยู่นี่นะ เอ๊ะเมื่อไหร่นิชากับทีก้าจะมาสักทีนะ งั้นพวกเราไปหาพ่อกับแม่กันเถอะทีก้า ได้เลยพี่นิชา เย้ เอานิชามาแล้วเหรอ ทีก้าก็มาด้วยนะ จ้ะ นี่พี่มีอะไรมาฝาก มือถือใหม่จ้ะนิชา <gasps> จริงเหรอคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณน้า โหคุณน้าใจดีที่สุดเลย แล้วทิก้าล่ะทิก้าได้อะไรอะคะคุณน้า หนูเหรอจ๊ะทิก้า หนูก็ได้ลูกอมนี่ไงจ๊ะ อ๋อทิก้าไม่ได้อยากได้ลูกอมสักหน่อยลูกอมน่ะกินแล้วมันก็หมดไป ทิก้าอยากได้มือถือเหมือนพี่นิชามากกว่าค่ะคุณน้า ไม่นะ ฉันทำเด็กร้องไห้เหรอโอไม่เป็นไรนะลูก คุณน้าใจร้ายกับทีก้ามากเลย ลูกเป็นอะไร ลูกเป็นอะไรทำไมร้องไห้ คุณน้าไม่ยอมซื้อมือถือให้หนู โอ้ทีก้าหนูยังเด็กอยู่เลย กินลูกอมไปก่อนนะ มานั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวนะน่ะจะพาไปกินอาหารข้างบนกันนะ <gasps> เย้ ทีก้าอยากไปกินมิลค์เชคงั้นเราไปกันเถอะ พี่จ๋า ว่าไงจ๊ะ เดี๋ยวหนูพาลูกพี่ขึ้นไปกินอาหารข้างบนก่อนนะ ได้เลยจ้า ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ หนูดีใจมากเลยคุณน้าใจดีที่สุดไปเลยล่ะ อยากกินอาหารข้างบนมาก งั้นไปกันเถอะจ้ะ เย้ถึงแล้ว หิวสุดๆไปเลยล่ะ
สวัสดีครับมากี่ท่านครับ
แล้วเห็นกี่คนล่ะคะ
สี่มั้งครับ
เจ้ย แล้วเห็นเป็นใครเหรอคะ
หยอกเล่นครับเห็น3คนนั่นแหละโอเคครับ3ท่านเชิญไปนั่งทางนู้นได้เลยนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ นี่มานั่งตรงนี้กันเร็ว ตรงนี้น่ะที่นั่งดีนะ เอ๊ะทำไมทีก้าได้นั่งไกลสุดเลยนะ หิวข้าวแทบแย่ มากินอาหารกันเถอะนะพวกเรา
ว้าว ห้าท่านห้าที่นะครับ เชิญทางนี้เลยครับ ครับ
โอ้ยที่นั่งจะไม่พออยู่แล้วเนี่ยต้องยืนเหรอเนี่ย ไม่นะฉันไม่อยากยืนฉันจะนั่ง โอ้ยเจ๊
นั่งตรงไหนก็นั่งไปเถอะ รับอะไรดีครับ
เอาสปาเกตตี้ ซอสแดงแล้วกันค่ะ นั้นหนูเอา พาสต้าแล้วกันค่ะ ทิก้าเอามิลค์เชคค่ะ มิลค์เชคราคาเท่าไหร่เหรอคะ
มิลค์เชคเหรอครับ แก้วละ70ครับ
อุ๊ย70เลยเหรอ นั้นทีก้าเอา10แก้วค่ะ
10แก้วเหรอครับ ได้เลยครับ
เอาทีก้า
รับทราบครับ มิลค์เชค10แก้ว
ทีก้าทำแบบนี้ได้ยังไง ตั้ง7แก้ว70เลยนะ ทำไมล่ะคะก็ทีก้าอยากกินนี่นะจะเลี้ยงให้ไม่ใช่เหรอคะ นะเพิ่งเงินเดือนออกเองนะที่สำคัญนะก็เพิ่งมาทำงานที่นี่นะจ๊ะหนู
สาวๆมิลค์เชค70แก้ว
อาเจยพี่เวอร์ไปหรือเปล่าคะ เขาบอก10แก้วไม่ใช่เหรอคะ
นั่นแหละเย้
พี่จ๋าแล้วพวกเราจะทำทันไหมจ๊ะ
ไม่รู้แต่พวกเราได้มันนี่
โอ้ยต้องไปนั่งปั่นอีก
พาสต้าสปาเกตตี้ซอสแดงเร็วๆรีบทำรีบเข้าไว้
พี่จ๋าฉันว่ามิลค์เชคมันไม่พอน่ะ
ฮะไม่พอได้ยังไงกันเขาสั่งตั้ง10 แก้วแล้วมีกี่แก้วกันน่ะ
มีกันไม่พอหรอกจ้ามีแค่3 แก้วเอง ก็ปั่นทำใหม่สิแก้วก็ไม่พอแล้วจ้า ทำยังไงดีเนี่ย นั้นพี่ก็ไปบอกลูกค้าสิ
โอ้ยก็ได้โอ้อดได้มันนี่เลย คุณลูกค้าครับพอดีว่ามิลค์เชคมันไม่พอหรอครับ
ฮะมิลค์เชคไม่พอคุณลุงทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะคะ
เฮ้ยเรียกฉันว่าคุณลุงเลยเหรอหน้าฉันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอผม ออกจะหล่อแบบซิกมา
คุณลุง
ผมขอโทษจริงๆนะครับพอดีว่ามิลค์เชคมันไม่พอจริงๆอ่ะถ้างั้น คุณเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นได้ไหมครับ
ทีก้าจ๋าก็มันไม่มีนะจ๊ะหนูจะทำไงล่ะ ก็ทำเพิ่มสิ
พวกเรามีแก้วไม่พอจริงๆนะครับ
ทีก้าจะกินมิลค์เชคทีก้าจะกินร้านนี้ทีก้าจะกินจะกินจะกิน ทีก้าทำแบบนี้มันไม่น่ารักเลยนะคะ น้าออกไปเลยน้าไม่ใช่น้าหนูฮะ <gasps> ทีก้าทำแบบนี้ได้ยังไง ทีก้าน้องไปเอานิสัยแบบไหนมาผลักผู้ใหญ่แบบนี้เนี่ย ไม่ดีเลยนะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นมนุษย์แม่มาสั่งสอนแล้วนะ
แม่แม่แม่ อะไรมีอะไรอีก หนูอยากกินมิลค์เชคอยากกินมิลค์เชคอยากกินมิลค์เชค พูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่ได้ก็บอกว่ามันไม่มีไม่มีจะกินอีกทำไมเล่า เฮ้ยนี่เดี๋ยวแม่ลากขึ้นไปคอเลยเนี่ย แม่ เดี๋ยวโดนเลยนะ
โอ้คุณลูกค้าครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ มิลค์เชคมันไม่มีจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เป็นไรจริงๆนะคะ พอดีว่าน้องหนูเอาแต่ใจนิดนึงอะค่ะ ฉันนะคะที่ต้องขอโทษจริงๆที่ เลี้ยงลูกเอาแต่ใจไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะ ผลิตมิลค์เชคให้มันเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะ <laughs> มัมมี่ลำเอียงทีก้า โอ้ยคุณผู้ชมนั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทีก้านะทีก้าหาเรื่องอีกแล้ว อายชาวบ้านเขาจังเลย